ดูถุงทองนอนนะคะ morning นะคะ แม่สามสี ดูนะคะถุงทองกับแม่สามสี พอตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็จะนอนเลยนะคะถุงทองเนี่ย เพราะว่ากลางคืนเขาไม่ยอมนอน กลางคืนเขาจะไปนั่ง ไปนั่งเฝ้าอาหาร อาหารของเขาอะค่ะ เขากลัวแมวตัวอื่นจะมาขโมยกินอาหารของเขา ว่า มัน เคยมีแมวตัวอื่นขึ้นมาขโมยกินอาหารของเขาด้วยค่ะ เขาก็เลย เขาก็เลยคิดระแวงอยู่ตลอดว่า ช่วงเวลากลางคืนเนี่ย จะมีแมวตัวอื่นเข้ามาขโมยกินอาหารของเขาไหม เขา โอ้วันนั้นที่แมวตัวอื่นขึ้นมาน่ะ เขาต่อสู้กับแมวตัวนั้นเลยนะคะเขาไม่ได้คิดว่าเขาพิการเลย เขาสู้กับแมวตัวนั้นเฉยเลยนุกก็ นุกก็เข้าไปห้าม แมวตัวนั้นมันก็ไป ก็เราก็ไม่รู้เนาะว่าแมวตัวนั้นมันจะดุร้ายไหมมันจะกัดเราไหม นุกก็ต้องให้มันออกไปก่อน ไม่ใช่ว่าเราใจร้ายไปไล่แมวตัวอื่นนะคะเราก็ต้องทำแบบนั้นเพราะว่า เผื่อเวลาแมวมันกัดกันเนี่ยมันแยกไม่ออกนะคะบางทีอ่ะ นุก เคยโดนกัดด้วยมันจะแยกไม่ออกเลย มันก็กัดกันแล้วมันก็ ถุงทองก็กัดกับเขาด้วยอ่ะ อืม เรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะที่ถุงทองเนี่ยเขาจะชอบนอนกลางวันเขาไม่นอนกลางคืนนะคะ บ้านมันจะมีช่องเล็กๆบ้านนุกจะมีช่องเล็กๆที่แมว มันขึ้นมาได้ค่ะคือบ้านนอกนะคะไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิด บางทีแมวตัวอื่นก็ขึ้นมาขโมยกินอาหารเหมือนอย่างบ้านนอกที่เขาพูดกันว่า มีแมวมาขโมยกินอาหารตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแต่ว่านุกไม่ใช่คนประเภทที่ว่า ทำยาเบื่อให้หมาแมวกินเวลามันมาขโมยกินของนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่นุกนะคะแล้วก็เสียงไก่ที่ดังอยู่เวลาทำคลิปเนี่ยก็ไม่ใช่ไก่นุกนะคะนุกไม่ใช่คนที่เลี้ยงไก่ไว้ฆ่าไว้แกงนะคะนุกทำไม่ได้นะคะ คือจิตใจเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นก็คือ ใครจะเลี้ยงเราก็ไม่ได้ว่านะคะแต่ว่าสำหรับนุกแล้วนุกเลี้ยงไก่ไว้ฆ่ากินไม่ได้ค่ะ นุกฆ่าไก่ไม่ได้คือจะเลี้ยงไว้ขายนี่ก็ คือเราเลี้ยงอะไรเราก็รักอันนั้นนะคะเราไม่สามารถที่จะ คือรักเขาแล้วก็เอาเขาไปขายอย่างนี้นะอ่าอย่างนั้นนุกทำไม่ได้นะคะ แต่มันเป็นวิถีชีวิตของคนที่เขาทำได้ก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของเขานะคะแต่ว่านุกก็อยากจะบอกว่าเสียงไก่ที่อยู่ในคลิปเนี่ยมันไม่ใช่ไก่นุกนะคะมันเป็นไก่ของลุงข้างบ้านที่บ้านติดกันเลย เพราะฉะนั้นเวลาทำคลิปมันก็จะมีเสียงไก่เสียงอะไรขัน ก็เลยบอกเอาไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อจะมีคนเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ มีจิตใจเมตตาปราณีเลี้ยงแมวรักหมาแล้วเข้ามาเลี้ยงไก่แล้วก็มาขายไก่เชือดไก่กินอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือบอกให้บอกให้ฟังให้ให้ให้อืมแจ้งให้ทราบเฉยๆค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ